สเสด็จตามรอยบาทราดบิดอนถูกขั้นต้นครบศิลทินสายามการศึกษาเสริมทรงพระองค์งทรงติดตามไม่ครันครามป้าเข้าลำเนาเประยะประวัติศาสตร์เอกลักษ์ทรงรักษาภูมิปัญญาคงอยู่คู่สามัี เป็นรมชัดตัวเขตข้ามการทานไทยราศดรรอยใจนมกายเทว้พระพลแล้วราศดรรอยใจนมกายเทวยพระพล